ขั้นตอนการทำ ReLEx CLEAR หรือการผ่าตัดแก้ไขสายตาแบบแผลเล็ก ทำการตรวจวัดค่าสายตา ความหนา ความโค้งกระจกตา และตรวจสภาพตาโดยละเอียด หลังจากที่ผ่านการตรวจวัดสายตา ประเมินสภาพตาผ่านแล้ว ก็เข้าสู่ขั้นตอนการผ่าตัด เปลี่ยนชุด ถอดแว่น ล้างหน้า หยอดยาชายาฆ่าเชื้อ เตรียมความพร้อมก่อนผ่าตัด ใส่ที่เปิดเปลือกตา การทำ ReLEx CLEAR เป็นการใช้เลเซอร์ชนิดเฟมโต มาแยกชั้นเนื้อกระจกตาด้านในเป็นรูปเลนส์ แล้วนำออกผ่านแผลเล็กขนาด สองจุดหก ถึง สาม มิลลิเมตร ในทุกขั้นตอน ให้พยายามมองตรงไม่กรอกตาไปมา ข้อดีของการเปิดแผลเล็กคือ ไม่มีฝากระจกตา จึงไม่มีโอกาสเกิดการเคลื่อนของฝากระจกตา และกระจกตาจะแข็งแรง พบตาแห้งได้น้อยกว่า สำหรับจุดเด่นของวิธี ReLEx CLEAR คือมีระบบ เอ ไอ ช่วยเพิ่มความแม่นยำในการแก้ไขสายตา ทั้งการกำหนดจุดศูนย์กลางการผ่าตัดให้ตรงกับแกนการมองเห็นของดวงตา และหมุนองศาแกนเอียงตามการหมุนของตา ช่วยการแก้ไขสายตาเอียงได้ถูกต้องมากขึ้น เป็นเลเซอร์ที่มีพลังงานต่ำ ความถี่สูงระดับนาโนจูล ทำให้สามารถแยกกระจกตาได้อย่างสมบูรณ์ และแผลมีผิวเรียบค่ะ ทำการผ่าตัดด้วยวิธีการเดิมในตาอีกข้าง หลังจากผ่าตัดเสร็จแล้ว หยอดยาครอบตากลับบ้านได้ โดยคนไข้จะเคืองตาไม่มาก แค่ สองถึงสี่ ชั่วโมงแรกเท่านั้น ให้พักสายตา และสามารถหยอดยาลดอักเสบทุก สอง ชั่วโมงได้เลย ไม่ต้องรอวันรุ่งขึ้นค่ะ